ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดสกิจใจวันนี้นำข้อคิดสกิจใจมาเรียนฝากท่านครับ เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องชาวพุทธทั่วโลกนะครับ เรื่องที่จะนำมาชวนท่านทั้งหลายคิดก็คือเรื่องที่เป็นทำนองคำถามว่า งานศพทำไมต้องจบที่อภิธรรม <laughs> พูดอีกทีว่าในพิธีศพทำไมจึงต้องมีการสวดพระอภิธรรม นี่คือประเด็นคำถาม เป็นคำถามแล้วก็จะมาฝากท่านเคารพมาชวนคิดชวนวิเคราะห์ชวนตีตรง มองดูหาเหตุหาผลที่มันเป็นสันทิฏฐิโก เหตุผลที่เป็นสันทิฏฐิโกนั้นหมายความว่าเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติสามารถที่จะเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นเรื่องที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติสามารถที่จะสัมผัสด้วยตนเอง สัมผัสด้วยตนเองแล้วไม่พอยังสามารถที่จะเรียกผู้อื่นมาดูมาชมได้ด้วย แล้วเป็นสิ่งที่ไม่จำกัดกาลเวลา คืออากาลิโก <laughs> นี่คือประเด็นที่จะนำมาเรียนฝากท่านครับ ก่อนอื่นมาดูก่อนว่าไฉนในพิธีศพจึงมีการสวดพระอภิธรรมมันมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลใช่หรือไม่ ประเด็นที่บอกว่าการสวดศพโดยนำอภิธรรมมาสวดนี่มันมีในพุทธกาลหรือไม่ ความจริงนั้นในเรื่องพุทธกาลนั้น ไม่มีพิธีกรรมใดๆที่คณะสงฆ์จะเข้าไปสวดในงานศพนั้นๆ ไม่เคยมีคัมภีร์ไหนๆบอกไว้ว่ามีอุบาสกอุบาสิกา ไปกราบนิมนต์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยคณะสงฆ์ไปประกอบพิธีสวดศพ สวดอภิธรรม ไม่พบในคัมภีร์ใดๆในพระไตรปิฎก ไม่ว่าจะในพระวินัยปิฎก สุตตันตปิฎก หรืออภิธรรมปิฎก ไม่พบว่าพระพุทธองค์นำคณะสงฆ์ไปสวดในพิธีศพ <laughs> หรือท่านผู้ใดพบเห็นในคัมภีร์เล่มไหนมีพระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างไร ชัดเจนเป็นพุทธพจน์จากพระโอษฐ์อย่างแท้จริง 100% ก็เอามาเรียนฝากกันได้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามี ปราชญ์รุ่นหลังไปยัดใส่พระโอษฐ์ของพระองค์ไม่ใช่แบบนั้น <laughs> ต้องเป็นหลักฐานยืนยัน ในพระธรรมพระวินัยอย่างแท้จริง จึงจะน่าเชื่อถือนะครับ เอ้า เป็นอันว่าประเด็นแรกนี้ในพุทธกาลไม่มีพิธีสวดศพ ไม่มีภิกษุสงฆ์ไปสวดในงานศพใดๆ ทีนี้ ประเด็นที่ว่าทำไมจึงต้องมีการสวดศพ ขอยกมา สองประเด็น เหตุที่มีการสวดอภิธรรมศพ นะครับ ประเด็นแรก สวด เพราะความเชื่อของชาวบ้าน <laughs> ไม่ดีนะ สวดเพราะความเชื่อของชาวบ้าน นะ กล่าวถึงในอดีต ครั้งสุโขทัยโน่น นะศาสนาที่เข้ามาตีแผ่ให้กับชุมชนคนไทยในยุคโน้น ศาสนาที่มาอันดับแรกก็ได้แก่ ศาสนาฮินดูหรือลัทธิพราหมณ์ พราหมณ์นี่มาก่อนนับเป็นพันปี <laughs> คิดดูสิเวลาเป็นพันปี มันมาซึมซับ ให้กับพี่น้องชาวพุทธในสมัยก่อนโน้นได้เรียนรู้ได้สัมผัสได้ทำมาจนเป็นกลายเป็นขนบประเพณี ความเชื่อเกี่ยวกับลัทธิพราหมณ์นี่มีมาก่อนแล้ว นะ การกราบไหว้เทพเจ้าไม่ว่าจะเป็นพระอิศวร พระนารายณ์พระพรหม เทพใหญ่ของ เทพเจ้าฮินดูเนี่ยสามองค์เนี่ยมา ซึมซับอยู่ในจิตใจของพวกคนก่อนแล้วหลังจากนั้นจึงมีพระเถระ นำพุทธศาสนาเข้ามาตีแผ่ภายหลัง <laughs> เมื่อมีพระเถระนำคำสอนมาตีแผ่ในภายหลังแล้วนั้นคนก็ ยอมรับ นับถือพุทธศาสนาแต่อย่าลืมว่าคนนับถือพุทธศาสนานั้นมีทั้งสามัญชนปุถุชนและ บางท่านก็กลายเป็นอริยชนแล้วในบรรดาคนที่เป็นอริยชนนั้นมีน้อยนิดแต่คนที่ ยังเป็นสามัญชนมานับถือพุทธศาสนามีมากมายมหาศาลบรรดาคนที่เป็นสามัญชนปุถุชนนั้นเมื่อก่อนเขาเคยทำพิธีกรรมต่างๆตั้งแต่เกิดจน แต่งงานแล้วจนตาย ของชีวิตคนเนี่ยเขาเคยประกอบพิธีกรรมกับแนวคิดของลัทธิพราหมณ์มาก่อนแล้วเมื่อมีพุทธศาสนาเข้ามาแล้วเขาก็มันมีความเชื่ออย่างเดิมติดใจอยู่ <laughs> ยังไม่อาจที่จะละทิ้งจากแนวคิดของพราหมณ์ได้อย่างสิ้นเชิง เมื่อมามีพุทธศาสนาเข้ามาปุ๊บคนเหล่านี้ คนเหล่านี้เมื่อเคยชินกับพิธีกรรมของพราหมณ์แล้วเมื่อมานับถือพุทธก็อยากจะทำอย่างพราหมณ์บ้าง บรรดาพราหมณ์เขาทำพิธีสวดอ้อนวอนเทพเจ้าโดยใช้หลักการตามคัมภีร์ไตรเวท แต่เมื่อ คนปุถุชนที่เป็นสามัญชนมานับถือพุทธศาสนานั้นอยากจะทำพิธีอย่างพราหมณ์บ้าง ก็กราบนิมนต์คณะสงฆ์ กราบนิมนต์คณะสงฆ์มาจำนวน4 รูป ทำไมถึงเอา4 รูปเพราะว่าสงฆ์มี4 รูป <laughs> พิธีศพทำไมสวด4 รูปก็เพราะสงฆ์มี4 รูปถือว่าครบองค์สงฆ์ <laughs> นอกจากนั้นแล้ว เมื่อมีสงฆ์ได้ทั้ง4 รูปแล้ว คณะสงฆ์ก็ คงจะต้องมาตรองดูแล้วว่าพราหมณ์เขาสวดคัมภีร์พระเวท เรา คนนับถือพุทธเอาอะไรมาสวดนึกไปอะไร ก็นึกไปถึงเรื่องของ มีบันทึกไว้บางฉบับ <laughs> เรียกว่าในพระไตรปิฎกก็ได้แต่เป็นพระไตรปิฎกรุ่นหลังนะท่านที่เคารพ มีพระไตรปิฎกรุ่นหลัง บันทึกไว้เกี่ยวกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งเสด็จไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นแหละนะแล้วไปโปรดพุทธมารดาแล้วบอกว่านำเอาอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แหละมาสวดให้กับบรรดาทวยเทพได้สดับฟังเมื่อเทศจบ3 เดือนแล้ว บรรดาเหล่าทวยเทพนั้นต่างก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเรียกว่าบรรลุธรรมไปนับหมื่นนับแสนทีเดียว <laughs> ถือเป็นการที่พระองค์สวดอภิธรรมหรือเทพสวดพระอภิธรรมเทศอภิธรรมบนสวรรค์นั้นถือหนึ่งว่าเป็นการ ตอบแทนพระคุณของพุทธมารดาด้วยเหตุนี้แนวคิดนี้ คนที่เป็นสามัญชนบุรุษชนก็เลยบอกว่ามันมีคัมภีร์อย่างนี้เพราะนั้น บุตรหลานเมื่อญาติพี่น้องบรรพบุรุษล่วงลับกายจากไปพิธีกรรมควรจะต้องมีการทำพิธีบ้าง โดยที่มนต์พระสงฆ์มาสวดพระสงฆ์ก็เอาคัมภีร์อภิธรรม เจ็ดคัมภีร์แหละมาสวด โดยเชื่อว่าถ้าผู้ใดได้สดับ พระอภิธรรมแล้วเนี่ยจิตวิญญาณของผู้นั้นจะ ไปเกิดบนสวรรค์เรียกว่าอยู่ในสัมปรายภพอยู่ดีมีสุข เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ นี่ ความเชื่อแบบนี้ มันต่อเนื่องกันมาตลอดกาลอย่าลืมว่าความเชื่อที่ว่าแล้วตายแล้วเกิดใหม่ไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่คำสอนของ พุทธศาสนาโดยตรง มันเป็นคำสอนที่เขาสอนอยู่ก่อนอย่าลืมว่าเรื่องตายแล้วเกิด นะมีบุญไปเกิดสวรรค์มีบาปตกนรกเป็นเรื่องที่เขาสอนกันอยู่ก่อนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จขึ้น อุบัติขึ้นสู่โลก อย่าลืมว่าเขาสอนกันอยู่ก่อนที่ เจ้าชายสิทธัตถะจะบรรลุเป็นอรหันต์เป็นอรหันตสัมมาสัมโพธิญาณเขาสอนกันอยู่ก่อน <laughs> แต่พระองค์ไม่ทรงไป ขัดแย้งกับพวกเขาเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยแปลว่าเรื่องไปเกิดบนสวรรค์นี่เป็นเรื่องที่ เป็นคำสอนของ เหล่าพราหมณ์นะมันเมื่อกี้ต้องบอกแล้วบอกว่าพระพุทธเจ้าไป บนสวงสวรรค์เทศอภิธรรมโปรดบรรดาเทวดาเนี่ยเป็นคัมภีร์ก็จริงแต่เป็นการแต่งขึ้นทีหลังไม่ใช่เกิดจากพระโอษฐ์ของพระองค์ แต่อย่างใดไม่ใช่เกิดจากพระโอษฐ์ไม่ใช่พุทธพจน์ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสจากพระโอษฐ์โดยตรง <laughs> นะ เอ้านี่เข้าใจนะว่าทำไมจึงมีการสวดอภิธรรมเพราะว่าเชื่อกันว่าเป็นความเชื่ออย่าลืมว่าความเชื่อนะความเชื่อนี้มันไม่ใช่หลักสันทิฏฐิโกนะ มันไม่ใช่เรื่องที่ เราสามารถที่จะศึกษาปฏิบัติแล้วเห็นด้วยตนเองได้มันเป็นการเพียงความเชื่อความเชื่อความเชื่อนี้ไม่สามารถที่จะเอามา ให้ใครได้ดูได้ ไม่สามารถที่จะเรียกคุณตาคุณยายมาดูได้ ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่สันทิฏฐิโกไม่ใช่เวทิตโพวิญโยหิ ความเชื่อฟังดูว่าความเชื่อ <laughs> ไม่ต้องเอาหลักวิทยาศาสตร์มาจับนะครับนี่ แปลว่าเมื่อเกิดความเชื่อว่าผู้ตายจะได้ไปขึ้นสวรรค์ก็จึงต้องมีการสวด พระอภิธรรมในพิธีศพ ตามหลัก ความเชื่อ <laughs> นี่คือเหตุผลประการที่หนึ่งว่าทำไมสวดอภิธรรมในงานศพนะครับ ประการที่สอง ทำไมจึงสวดอภิธรรมในงานศพประเด็นนี้ มองในหลักการและเหตุผล ประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งสวดอภิธรรมเนื่องจากว่า พระมหาเถระผู้ที่ ทรงภูมิในพระธรรมในพระวินัยท่านต้องการที่จะเอาธรรมะ มาตีแผ่ให้กับชาวพุทธทั่วไปได้รับรู้รับทราบ เป็นการเทศนาเป็นการ โปรดสัตว์อีกแบบหนึ่งคือการเทศ โดยการเอาคัมภีร์วิธรรมเนี่ยมาสาธยาย ถ้าใครฟังคัมภีร์อภิธรรมเข้าใจฟังภาษาบาลีเข้าใจแล้วเนี่ย จะเข้าใจในชีวิต อย่างทะลุปโปร่ง <laughs> ส่วนในงานศพ เท่ากับเอาร่างของผู้ที่ตายนั้นมาเป็นสื่อในการสอนธรรมะ สอนให้รู้ในคัมภีร์วิธรรมนั้นสอนในเรื่องของหลักสี่ประการ สี่ประการก็คือรูป จิตเจตสิกแล้วก็ นิพพานรูป จิตเจตสิก แล้วก็นิพพาน สี่อย่างนี้ <laughs> บางท่านบอกว่าทำไมเอา สงฆ์สี่รูปมาสวดเมื่อกี้บอกว่าสวดเพราะว่าครบองค์สงฆ์ประการที่สองสวดเพราะว่า หัวใจของพระอภิธรรมนั้น มีอยู่สี่ประการคือมี การสอนเรื่องรูปเรื่องของจิตเรื่องเจตสิกแล้วก็เรื่องของนิพพาน factor ประกอบมันมีสี่พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นพระสงฆ์มาสี่รูปบางท่านก็บอกว่าเป็นไปตามคำสอนในคัมภีร์อภิธรรมเลยต้องเอามาสี่รูป นะอันนี้ก็แล้วแต่เหตุผลนะครับเอากลับไปดูว่า ในคัมภีร์อภิธรรมนั้นที่ท่านเอาร่างของผู้ตายมาเป็นสื่อนั้นเนื่องจากต้องการจะให้เห็นว่ารูปมันประกอบด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้าธาตุสี่ก็คือธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตัวแรกคือรูป รูป ไม่ต้องอธิบายเพราะว่ามองเห็นด้วยสายตา <laughs> ส่วนที่สองก็คือจิต จิตคืออะไร <laughs> พูดภาษาไทยจิตคือความคิด มนุษย์มีจิตเพราะมนุษย์มีความคิด แปลว่าจิต เป็นเหมือนว่าจิตเนี่ย มันมีลักษณะคือรู้ <laughs> จิตคือความคิดมันมีลักษณะคือรู้คิดอะไรมันก็รู้สิ่งนั้นตัวรู้เนี่ยจะมีคำคำหนึ่งเรียกว่าวิญญาณนะ คือความรู้แจ้งทางระบบประสาทตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับแปลว่าจิต คือความคิด คิด โน่นคิดนี่ ตัวคิดโน่นคิดนี่มีอารมณ์มาจูงให้จิตต้องคิดอันนั้นเรียกกันว่าเจตสิกเจตสิกก็คือ อารมณ์ของจิต คำว่าอารมณ์ของจิตคือจิตไปยึดติดในสิ่งใดสิ่งนั้นเรียกว่าอารมณ์ของจิต ไปยึดติดในรูปรูปก็เป็นอารมณ์ของจิตในรูปจิตในเสียงเสียงก็เป็นอารมณ์ของจิต ไปรูปจิตใน เวทนาตัวเวทนาก็เป็นอารมณ์ของจิต สิ่งที่ชอบก็เป็นอารมณ์ของจิตสิ่งที่ไม่ชอบก็เป็นอารมณ์ของจิตตัวที่เป็นอารมณ์มาสร้างจิตให้มันปรุงแต่งเป็นแหละเรียกกันว่าจิตสิก <laughs> นะ ส่วนนิพพานคืออะไร นิพพานตรงข้าม <laughs> ตรงข้ามกับเรื่องของเจตสิก ไม่มีอะไรไปปรุงแต่ง ไม่มีอะไรไปปรุงแต่ง ตรงข้ามกับจิตจิตมีอะไรมาปรุงแต่งได้แต่นิพพานไม่มีอะไรปรุงแต่ง นิพพานคือภาวะที่ว่าง ว่างจาก อารมณ์ที่ชอบว่างจากอารมณ์ที่ไม่ชอบ อารมณ์ที่ชอบ ก็ไม่ปรากฏในจิต อารมณ์ที่ไม่ชอบก็ไม่ปรากฏในจิตถ้าจิตนั้น ถึงภาวะซึ่งพระนิพพาน <laughs> พูดอีกทีว่าจิตคือภาวะที่อยู่เหนือ อำนาจของราคะโทสะและก็โมหะ จิตคือภาวะที่อยู่เหนือความยึดมั่นถือมั่นจิตอยู่เหนือภาวะของบุญภาวะของบาป จิตอยู่เหนือภาวะของ สิ่งที่เป็นกุศลหรืออกุศล ไม่มีอะไรไปจูงแต่งภาวะของจิตถ้าถึงนิพพานเพราะฉะนั้นเป้าหมายของ อภิธรรมคือปรมัตถธรรม ตามคำสอนของพระพุทธองค์นั้นมุ่งให้ สาวกให้พุทธบริษัทคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย ศึกษาและปฏิบัติมุ่งที่จะสู่ภาวะของวิมุตติ คือหลุดพ้นจากราคะโทสะโมหะซึ่งเรียกกันว่านิพพานนั่นเองนี่ ในอภิธรรมท่านต้องการที่จะให้เรานี่ศึกษาเรื่องของซากศพ ร่างที่มันตายไปแล้วเนี่ย เมื่อศึกษาเรื่องรูปเข้าใจเห็นว่ารูปนั้นมันเป็นปัจจัยปรุงแต่งไปตามเหตุตามปัจจัยเกิด ขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ชั่วขณะแล้วก็ดับไปไม่มีอะไรที่จะยืนยงคงอยู่ชั่วฟ้าดิน มันแปรเปลี่ยนไปตามกระแสเหตุปัจจัยอย่างนี้อยู่หนึ่งนิด รูปเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันแปรเปลี่ยนยังไง ตั้งแต่ ไม่มีอยู่ในครรภ์จนมาเกิดอยู่ในครรภ์แล้วเจริญเติบโต ทารกอยู่ในครรภ์แล้วคลอดออกมา1 เดือน2 เดือน1 ปี2 ปี จึง40 50 80 90 ปี ร่างกายเซลล์ต่างๆร่างกายมันแปรเปลี่ยนอยู่ทุกๆเสี้ยววินาที นี้แหละคือความเป็นอนิจจังของรูป ยิ่งของจิต มันยิ่งแปรเปลี่ยนมาก เป็นไปตามเจตสิกที่มันเป็นตัว อารมณ์ของจิตทำให้จิตแปรเปลี่ยนไปไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นจิตมันยิ่งแปรเปลี่ยนเป็นอนิจจังยิ่งกว่ารูป <laughs> รูปยังพอมองเห็นแต่ว่าจิตนี่มันถี่ยิบยิ่งกว่านั้น คิดดูว่าในหนึ่งชั่วโมงในหนึ่งนาทีเนี่ย ท่านที่เคารพ คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องไหนบ้างแล้ว คิดแต่เรื่องแล้วก็ดับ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 เกิดดับเกิดดับเกิดดับทียิบเหมือนอย่าง ประกายไฟในหลอดไฟที่มันกระพริบกระพริบกระพริบนั่นแหละนั่นแหละคือว่าการเกิดดับของจิต แต่ถ้ามันเกิดดับเพราะมันไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดแล้วเนี่ยมันจะเกิดความทุกข์แต่ถ้ามันเกิดดับธรรมดานั่นก็ถือเป็นเรื่องปกติไป แต่ถ้ามันเกิดด้วยอำนาจของอุปาทานยึดมั่นถือมั่นมันจะกลายเป็นความทุกข์มากมายในดวงจิต มันจะฟุ้งซ่านไม่รู้จบไม่รู้สิ้น จนกลายเป็น โรคจิตโรคประสาทไปนั้นเป็นเพราะว่าจิต มันปรุงแต่งแล้วไม่สามารถที่จะระงับยับยั้งมันได้ไม่สามารถที่จะหลักข้อคิดจิตใจอะไรมาเบรกมันได้ ความรู้ไม่เพียงพอที่จะสามารถที่จะเข้าใจ สัจธรรมของธรรมชาติได้มันยังเกิดไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นนี่ อันนี้คือหลักของ หัวใจของอภิธรรม นะครับ คือรูปจิตเจตสิกแล้วก็นิพพานถ้าพูดให้ย่อๆอีกสองก็จะมีแต่รูปกับนาม รูปหนึ่งสองนามนามประกอบด้วยจิตเจตสิกแล้วก็นิพพาน สามอย่างนี้อยู่ในประเภทที่เป็นนามธรรม ทีนี้ มีปราชญ์บางท่าน เอาอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เนี่ย มาย่นย่อเรียกว่าเป็นคาถาหัวใจพระอภิธรรม <laughs> แต่ละคัมภีร์มีคำสอนอะไร มันเกี่ยวข้องกับร่างของผู้ตายหรือไม่ หรือมันจะเกี่ยวข้องกับผู้ที่ไปฟังโดยเฉพาะมาติดตามในตอนที่2ครับขอบคุณครับ